สวัสดีทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจาะลึกชะตา มนต์จันทรานะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงชะตาลัคนาราศีมังกรสำหรับเดือนกรกฎาคม 2568 กันแบบเจาะลึกทุกมิติเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนที่ของดาว การเงิน การงาน ความรัก สุขภาพ สิ่งของนำโชค เลขนำโชค และวิธีเสริมดวงให้ชีวิตมั่นคงยิ่งขึ้นสำหรับลัคนาราศีมังกรตามจันทรคติไทย คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มกราคม ถึง 14 กุมภาพันธ์ ชาวมังกรเป็นคนที่มีลักษณะเด่นคือ ความมุ่งมั่น ความรับผิดชอบ และการตั้งใจไปสู่เป้าหมาย เหมือนแพะภูเขาที่ปีนป่ายสู่ยอดเขาด้วยความอดทน วันนี้เราจะมาดูกันว่า ราศีมังกรในเดือนกรกฎาคม 2568 จะมีอะไรรออยู่บ้าง พร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่การเคลื่อนที่ของดาว ซึ่งเป็นหัวใจของโหราศาสตร์เลยนะคะ ในเดือนกรกฎาคม 2568 ดาวเสาร์ ดาวประจำราศีมังกร จะอยู่ในตำแหน่งที่ส่งเสริมความรับผิดชอบ และการวางแผนระยะยาว ทำให้ชาวลัคนาราศีมังกร รู้สึกถึงพลังแห่งความมุ่งมั่นและความสำเร็จ นอกจากนี้ ดาวพฤหัสบดีในราศีมิถุน จะช่วยกระตุ้นโอกาสในด้านการสื่อสาร และการขยายเครือข่าย แต่ระวังความกดดันจากความรับผิดชอบที่มากเกินไปในบางวันนะคะ เคล็ดลับ วันที่ 29-31 กรกฎาคม ดวงจันทร์ในราศีกุมจะช่วยให้คุณตัดสินใจได้อย่างชัดเจน และมองเห็นเป้าหมายระยะยาวค่ะ มาดูเรื่องการเงินกันบ้างค่ะ เดือนนี้ชาวลัคนาราศีมังกร มีโอกาสได้เงินจากงานที่ต้องใช้ความรับผิดชอบและการวางแผน เช่น การจัดการโปรเจกต์ใหญ่ การลงทุนที่มั่นคง หรือการค้าขายที่เน้นความน่าเชื่อถือ เหมือนแพะภูเขาที่ก้าวไปสู่เป้าหมายด้วยความมั่นคง แต่ระวังค่าใช้จ่ายจากการซ่อมแซมหรือภาระผูกพันในช่วงกลางเดือน แนะนำให้ตรวจสอบงบประมาณให้ดี โดยเฉพาะช่วงวันที่ 14-16 กรกฎาคม ซึ่งเหมาะกับการวางแผนการเงินค่ะ เคล็ดลับ เก็บเงินส่วนหนึ่งไว้สำหรับการลงทุนที่ให้ผลระยะยาวนะคะ ในด้านการงาน เดือนนี้เป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีมังกร จะได้แสดงความสามารถด้านความรับผิดชอบและการบริหารจัดการ คุณอาจได้รับมอบหมายงานที่ต้องใช้การวางแผน เช่นการจัดการทีม การค้าขายที่เน้นความมั่นคง หรือการพัฒนาโปรเจกต์ที่สร้างผลลัพธ์ระยะยาว เหมือนแพะภูเขาที่ปีนป่ายสู่ความสำเร็จด้วยความอดทน แต่ระวังความกดดันจากความคาดหวังที่สูงในช่วงต้นเดือน แนะนำให้จัดลำดับความสำคัญและทำงานเป็นระบบค่ะ เคล็ดลับ วันที่ 29-31 กรกฎาคม เหมาะสำหรับการนำเสนอผลงานหรือเจรจากับหัวหน้าค่ะ สำหรับความรัก คนโสดชาวลัคนาราศีมังกร มีโอกาสเจอคนที่เข้ากันได้จากสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับงานหรือเป้าหมาย เช่นที่ทำงาน งานสัมมนา หรือกลุ่มเพื่อนที่มีเป้าหมายเดียวกันในช่วงกลางเดือน คนที่เข้ามาจะชื่นชมความมุ่งมั่นและความน่าเชื่อถือของคุณ เหมือนคู่หูที่พร้อมก้าวไปข้างหน้าด้วยกัน ส่วนคนมีคู่ ความสัมพันธ์จะเต็มไปด้วยความมั่นคงจากการวางแผนร่วมกัน แต่ระวังความจริงจังที่อาจทำให้ขาดความผ่อนคลายในช่วงต้นเดือนนะคะ เคล็ดลับ วันที่ 29 กรกฎาคม เหมาะสำหรับชวนคนรักไปวางแผนอนาคต หรือทำกิจกรรมที่สร้างความผูกพันค่ะ ในส่วนของสุขภาพ เดือนนี้ชาวลัคนาราศีมังกร ต้องระวังความเครียดจากความรับผิดชอบที่มากเกินไป โดยเฉพาะอาการปวดหลังหรือปวดข้อ แนะนำให้ฝึกผ่อนคลาย เช่นการนั่งสมาธิ หรือจัดระเบียบสิ่งรอบตัวเพื่อลดความกดดันค่ะ สำหรับร่างกาย ลองออกกำลังกายที่ช่วยสร้างความแข็งแกร่ง เช่นการเดินหรือยกน้ำหนักเบาๆ เพื่อรักษาความสมดุลและเติมพลังให้ตัวเองค่ะ เคล็ดลับ วันที่ 24 ถึง 26 กรกฎาคม เหมาะสำหรับการเริ่มต้นดูแลสุขภาพด้วยวิธีที่เป็นระบบค่ะ มาถึงสิ่งของนำโชคกันค่ะ เดือนนี้แนะนำให้พกหินโอนิกซ์หรือเครื่องประดับสีน้ำตาลเข้ม เพื่อเสริมความมุ่งมั่นและความรับผิดชอบ สีนำโชคคือสีน้ำตาลเข้มและสีเทา ซึ่งจะช่วยให้คุณรู้สึกมั่นคง เหมือนแพะภูเขาที่ก้าวไปสู่ยอดเขาด้วยความมั่นใจ เคล็ดลับ สวมเสื้อผ้าสีน้ำตาลเข้มในวันที่ต้องจัดการงานสำคัญ หรือเจรจาเพื่อเพิ่มความมั่นใจค่ะ สำหรับการเสริมดวง แนะนำให้ทำบุญเกี่ยวกับความมุ่งมั่นหรือความมั่นคง เช่น บริจาคอุปกรณ์การทำงาน สนับสนุนโครงการที่เกี่ยวกับการพัฒนา หรือทำบุญกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เกี่ยวกับความสำเร็จ เพราะดาวเสาร์สนับสนุนความรับผิดชอบและความมุ่งมั่นค่ะ อีกวิธีคือจุดเทียนสีน้ำตาลเข้มในคืนพระจันทร์เต็มดวง วันที่ 8 กรกฎาคม พร้อมตั้งจิตอธิษฐานเพื่อความสำเร็จและโชคลาภ เคล็ดลับ จัดระเบียบโต๊ะทำงานหรือวางของตกแต่งสีน้ำตาลเข้มในบ้านเพื่อรับพลังแห่งความมั่นคงค่ะ ในด้านโชคลาภและโอกาสพิเศษ เดือนนี้ชาวลัคนาราศีมังกร จะพบโอกาสจากงานที่ต้องใช้ความรับผิดชอบและการวางแผน เช่น การได้เลื่อนตำแหน่ง การค้าขายที่เน้นความมั่นคง หรือการพัฒนาโปรเจกต์ที่สร้างผลลัพธ์ระยะยาว เหมือนแพะภูเขาที่ก้าวไปสู่ยอดเขาด้วยความมุ่งมั่น วันที่ 29-31 กรกฎาคม เป็นช่วงที่ดวงโชคลาภโดดเด่น อาจมีข่าวดีเกี่ยวกับการเงินหรือการได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ค่ะ เคล็ดลับ ลองทำสิ่งที่ต้องใช้ความรับผิดชอบ เช่น นำเสนอแผนงาน หรือจัดการโปรเจกต์ใหญ่ในช่วงนี้เพื่อเสริมโชคค่ะ เลขนำโชคของชาวลัคนาราศีมังกรในเดือนนี้ คือ 4 8 และ 10 ค่ะ เลขเหล่านี้จะช่วยเสริมความมุ่งมั่นและโชคลาภค่ะ เคล็ดลับ ใช้เลขเหล่านี้ในชีวิตประจำวัน เช่น เลือกเบอร์ที่มีเลข 8 หรือทำนัดในวันที่ลงท้ายด้วยเลข 4 ค่ะ สุดท้ายคำแนะนำประจำราศีสำหรับชาวลัคนาราศีมังกร เดือนนี้เป็นช่วงที่คุณต้องใช้ความมุ่งมั่นและความรับผิดชอบให้เป็นประโยชน์ อย่าปล่อยให้ความกดดันมาขัดขวางเป้าหมาย ดาวเสาร์จะช่วยให้คุณสำเร็จ ถ้าคุณวางแผนและลงมือทำอย่างมั่นคงค่ะ มนต์จันทราแนะนำ จงเป็นแพะภูเขาที่ก้าวไปสู่ยอดเขาด้วยความอดทน แต่รู้จักพักเพื่อรักษาพลังด้วยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ กับดวงชะตาลัคนาราศีมังกรในเดือนกรกฎาคม 2568 หวังว่าทุกคนจะได้แรงบันดาลใจและพลังบวกจากมนต์จันทรานะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องเจาะลึกชะตามนต์จันทรา มีคำถามหรืออยากให้ทำนายอะไรเป็นพิเศษ คอมเมนต์ไว้ได้เลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ